กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงกาจะเดินทางไปหาคุณพ่อบุญเลิศครับผมซึ่งอย่างที่พอเที่ยงได้เว้ากับ เอฟ ซี ไว้นะครับผมว่าจะไปติดตามตัวเลข ที่คุณพ่อบุญเลิศได้เอา เป็นเชือกครับผมเชือกที่ผูกข้อคนตายนะครับผม คนผูกข้อตายครับผม เชือกคนผูกข้อตายเอาไปเฮ็ดเอาครับ ว่า แต่มือขึ้นล่ะครับผมท่านผู้ชมตั้งแต่มือขึ้นที่คุณพ่อได้เดินทางไป แต่ว่าพอเที่ยงก็เลยถือโอกาสนี้ว่าจะไปเดินทางไปที่วัด ของปู่สามแปดแปดครับอยู่ทั้งพุ่มสลอน ซึ่งมันก็เป็นทางผ่านที่คุณพ่อบุญเลิศอยู่กันทรลักษ์พอดีครับผม พอเที่ยงก็เลยจะไปสอบถามไปติดตามตัวเลข ว่าเลขที่คุณพ่อบุญเลิศเอาเชือกคนผูกข้อตายไปเฮ็ดจะได้เป็นตัวใดครับผม ไปเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำคุณพ่อบุญเลิศเลยพอเหลืออีกก็บ่ไกลครับ เหลืออีกบ่ไกลเดี๋ยวก็ถึงที่คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นอยู่แล้วครับเพิ่นขายของอยู่หน้าเรือนจำครับผมตัวก็เสียงก็อยากแหบเนี่ยครับเพราะว่าเป็นหวัด เป็นหวัดมาตั้งแต่เมื่อหา ย้ายครับอยู่ทั้งกาฬสินธุ์กลับมาก็เป็นหวัดเลยครับก็เลยเสียงบ่ค่อยดีครับผม ครับผมก่อนจะเบิ่ง ตัวเลขที่ว่าเอาเชือกคนผูกข้อตายไปเฮ็ดเอาครับผมว่าจะได้ตัวใด เพราะว่าตามจริงนี่ ตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า เชือกที่คนผูกข้อตายนี่เอาไปเฮ็ดเอาตัวเลขนี่จะเป็นตัวที่แม่นครับผมตัวที่มันจะออก เพราะว่าหลายคนหลายท่านครับเคยเอาไปเฮ็ดแล้วก็ว่า พอได้มากก็เป็นตัวเลขตัวที่มันออกจริงๆครับผม แต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งกับคุณพ่อบุญเลิศก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาเบิ่งเลขของเต่าสีทองก่อนครับ เพราะว่าคุณพ่อบุญเลิศเอาไปสองครั้งสองข้าวครับผมเพราะว่าตั้งแต่วันอังคารนั่นคุณพ่อเองเพิ่นก็ได้ เอาเต่าสีทองครับไปเฮ็ดเอาคือกันครับ ในงวดที่ผ่านมาคุณพ่อบุญเลิศเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภจากเต่างับ เต่างับที่คุณพ่อบุญเลิศไปเฮ็ดเอานั่นงวดก่อนได้เป็นเก้าหนึ่งหนึ่งครับ งวดนี้เป็นเต่าทองครับเอาไปเฮ็ดเมื่อวันอังคาร วันอังคาร โอ้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ครับวันเสาร์ครับท่านผู้ชมพอเที่ยวก็จำผิดครับ เป็นวันเสาร์ครับผม ขอกราบอภัยเป็นอย่างสูงครับผมพอเที่ยงจำผิด ซึ่งเลขที่เต่าสีทองได้มากก็จะเป็นเลขตัวนี้ครับผม ครับนี่คือตัวเลขที่คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นได้
หกสี่สอง
เอาเต่าสีทองไปเฮ็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม เลขสามตัวบนก็จะเป็นหก สี่สองครับตามที่คุณพ่อบุญเลิศบอกครับผมก็คือ หกสี่สองส่วนเลขล่างก็จะเป็นแปดศูนย์ครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราลองไปติดตามเบิ่งครับว่า ตัวเลขที่ เชือกที่คนเอาผูกข้อตายนั่นที่คุณพ่อเพิ่นได้เอาไปเฮ็ดจะเป็นตัวเดียวกันหรือบ่ครับผม ไปเลยครับไปติดตามกับคุณพ่อบุญเลิศเลยว่าจะได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอให้เป็นเลขตัวเดียวกันเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าจะบ่ได้ซื้อหลายตัวย้ายไปเรื่อยครับ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันเลยครับท่านผู้ชม ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นได้ขายของอยู่หน้า ศาลจังหวัดกันทรลักษ์ครับผมตามที่เพิ่นเขียนเป็นศาลจังหวัดกันทรลักษ์เลยครับแต่ว่า ความเป็นจริงยังเป็นเป็นอำเภออยู่ครับเป็นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ครับ เดี๋ยวมาสอบถามคุณพ่อได้ว่าคุณพ่อเพิ่นได้เลขตัวใดเมื่อคืนนี่ผมกล้องยางมากผมครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพ่อ ครับ เป็นจังไหนแน่บอกให้ฟังแน่เมื่อคืนไปเป็นจังไหนแน่
แล้วกินข้าวมันก็ดี
นี่ครับ เป็นกล้วยทอดมันทอดครับผมที่คุณพ่อเพิ่นขายเป็นร้านกาแฟน้อยๆ สองตายายครับ เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นกินข้าวฮอกกันแล้วอยู่ครับท่านผู้ชม ผมจะขึ้นไปอันนี้หาปูสามแปดแปดไปนะผมบ่
ผู้น้อยบ่
ครับได้ยินเขาเจ้าว่าจังซั่นละผมบอกกับบ่จักคือกัน ไปบ่ล่ะไปเล่นน้ำผมอยู่บ่
ไปบ่ได้บ่ว่าง
บ่ว่างบ่
บ่ว่างเลย
บ่มีไผซอยใหญ่บ่
บ่มีผู้ใส่ซอยเลยลูกชายบ่อยู่
มาจักทุ่มแล้วพ่อเมื่อคืน
มาฮอดห้าทุ่ม
มันห้าทุ่ม เพิ่นไปนั่งเอาโยใส่ อยู่หลังพิมพ์ศาสตร์คือเก่านั่นบ่
อยู่ หม้องปราสาทคือเก่า
อ๋อหลัง
ปราสาทหลังวิไล
หลังวิไลเทคนิคกันเนาะ อยู่กันทารม ตามจริงต้องหันผมก็หูจักอยู่
บ่เคยเข้าไปบ่
แต่ว่าขันเพิ่น ขันเพิ่นไม่ทายผมมันบ่ไปซื่อนี่
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ทายเพิ่นบ่ให้อย่าบ่บ่ให้ออกชื่อเราเด้ออย่าออกเด้อ
ครับ แต่ว่าครับผม
เราเราบ่ให้
ว่าผมก็ว่าคุณพ่อหมอทำไปซื้อ ใส่พ่อไม่เบิ่งแน่
บ่มี
เราไปออกสื่อ
เราบ่ให้ออกชื่อเรา
ให้ถ้าไอ้ซื้อบ่ได้บ่ออกชื่อ
บ่บ่
ก็บ่ได้คือเก่าบ่
บ่ได้ เราบอกเด็ดขาดเลย
ว่าคุณพ่อหมอทำไปซื้อก็ได้บ่ฮู้บ่ฮู้จักดอกซื้อบ่แม่นซื้อเพิ่น เดี๋ยวว่าคุณพ่อหลังส่งก็ได้ดอก
มัน
เป็นแต่เมื่อเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
มันเป็นหกตัว เป็นหกตัว
จักโตก็พอ
หกตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมคุณพ่อกำลังไอ้เบิ่งอยู่ครับคุณพ่อว่าได้เมื่อคืนนี้ได้เป็นหกตัวครับท่านผู้ชม จะเป็นเลขสองชุดนะพ่อเนาะ
หกโตเลยนะ
โอ้เป็นเลขรางวัลที่หนึ่งเลยบ่ โอ้ท่านผู้ชม เป็นเลขรางวัลที่หนึ่งเลยครับหกตัวเลยครับท่านผู้ชม
มันมืดถ่ายกลางคืน จะเห็นอยู่ดอก
ครับ อ๋อ จะเป็น
ยังบ้านกับเขาอยู่แม่ ร่วงสีเลย
มันจะเบิ่งจะเหมือนเหมือนเนี่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงเสียเอาให้เบิ่งอยู่ในคลิปหรอกครับเพราะว่าให้คุณพ่อเพิ่นส่งไปเขาไปให้ใน ในช่องทางเป็นไลน์ดีกว่าครับท่านผู้ชมเพราะว่าเบิ่งจังสีมันก็ มันเป็นเลขหกตัวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงจะบอกท่านผู้ชมว่าคุณพ่อเพิ่นได้ตัวใดมาแน่แต่ว่าที่เห็นเป็นเป็นตัวใดก็พ่อ
มัน
เป็นตัวใดแน่พ่อ
เก้าเก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์เก้าสี่ไหม
อ๋อศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ มันมืดถ่ายกลางคืน
มันมืด
ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่กับแปดสาม แค่นั้นละ
ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าเก้า บ่พ่อ
ห้าห้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่
โอ้ห้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่กับแปดสาม
แม่น
อืมครับผมคำเป็นเลขข้างบนก็จะเป็นห้าห้าเก้าครับท่านผู้ชมแต่ว่าตามจริงความจริงนั่นก็คือคุณพ่อเพิ่นได้มาเป็นหกตัวเลยครับ เป็นศูนย์เก้าสี่ห้าห้าเก้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับเลขล่างเป็นแปดสามครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวเลขที่ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมหลายท่านที่รอคอยครับผมว่าให้ไปติดตามนะคุณพ่อบุญเลือดให้แหน่ว่าสันเลข เขาเอิ่นหยังก็ละคือพ่อเลขคนเชื่อคนผูกคอตายเนาะเอาไปเฮ็ดเอาเนาะพ่อ
ครับ
ครับ ก็คือได้ละครับท่านผู้ชม เพิ่นมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
เราก็มั่นใจของเราเต็มร้อยหมดแล้ว
เต็มร้อยคือเก่าแล้วเนาะ
ห้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่
ครับห้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่โอ้ ห้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่ จังสี่แม่นบ่พอ ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม
ล่างล่างแปดสาม
ล่างแปดสามครับคุณพ่อเพิ่นบอกแล้วครับ ห้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่ข้างล่างเป็นแปดสามครับ
เมื่อนั้นหมอเตาไปเฮ็ดล่างเด็กกับได้แปดศูนย์
เป็นแปดศูนย์เนาะขึ้นไปอีกสามแต้มเนาะ
เป็นปีอีกสามแต้ม
แต่บนบนนี้กันไกลตัวละ
บ่ไกล
บ่ไกลได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าแปดศูนย์กับแปดหนึ่งแปดสองแปดสามครับตามจริงก็จังสี่ละครับซื้อเลขก็ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำครับท่านผู้ชม มันก็อยากให้ตรงๆอยู่หรอกเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะเนาะบางครั้งมันก็อาจจะเพี้ยนไปนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ครับนี่ครับ ก็ได้มาสอบถามคุณพ่อบุญเลิศไปให้ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมจะเป็นเลข เชือกคนผูกข้อตายครับผมก็ลองเอาไปเทียบเทียมเบิ่งกับเลขที่ว่าเต่าสีทองครับผมท่านผู้ชม ที่คุณพ่อได้ไปเฮ็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเต่าสีทองจะเป็น โอ้นี่บ่
ทองไปเอาเลขได้ตัวใดน้อครับ
นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นร้านกาแฟของคุณแม่แล้วก็คุณพ่อบุญเลิศครับผม ซึ่งเป็นคณะกรรมการของบ้านโนนจิกครับผม ที่ผ่านมาช่วงที่ว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนหินดังๆครับผม ก็จะมีกล้วยแขก ขอเชิญชวนได้เด้อครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ใกล้ๆ กับคุณแม่ขายของอยู่หน้าศาลจังหวัดกันทรลักษ์นี่ครับผมมาอุดหนุนได้เด้อครับ กาแฟคุณพ่อบุญเลิศ คุณแม่หยังก่อนเหรอ แม่ชื่อหยังก่อน
ทอน
แม่พร
ทอน
อ๋อแม่ท่อนครับผม นี่ครับ เป็นร้านกาแฟน้อยๆครับ ทำการค้าขายสองตายาย น้าแม่เนาะ
จ้า
<laughs> หาอยากหากินไปครับ แม่ส่งกาแฟพอแล้วก็ขายกล้วยแขกครับคุณ บางครั้งก็ไปนั่งทอดอยู่บนเราพอบนเลือดก็ได้
ทอดว่างงานก็ไปทอดแจกอยู่บ้านนี้บ่ได้ไปทอด
ครับ อ๋อ ที่ได้ไปบ่ละแม่วันเสาร์อาทิตย์นี่
มาเบิ่งก่อน
<laughs> ครับก่อน บางครั้งคุณพ่อเพิ่นก็ไปวัดจังสิเพิ่นก็ไป
คนว่าออกพรรษาแล้วหนาวหนาวให้มันหนาวหนาวก่อน จังไปวัด
อ๋อ บ่พ่อยังสิไปเนาะ
ว่าใกล้ๆ
คุณพ่อเพิ่นว่ามันหนาวๆก่อนครับท่านผู้ชมเพิ่นจะไปอยู่ดอกวัด วัดโนนจิกก็ได้ กล้วยแขกแซ่บที่สุดครับผมทอดกล้วยแขกแซ่บที่สุดของกันจัดกันทะลักเนาะพ่อเนาะ
เมื่อวานก่อนก็เข้าไปอยู่วัด
เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านไปมาทางกันทะลักก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนพ่อบุญเลิศเด้อครับ ซอยกันครับผม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ มีทั้งกาแฟมีทั้งชาเย็นครับผมแล้วก็เป็นกล้วยทอดมันทอดครับ ถ้าท่าน เอฟ ซี ท่านไหนของช่องสตาร์ดา chanel ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนพ่อคุณพ่อบุญเลิศกับคุณแม่ทอนเด้อครับผม นี่ครับเป็นศาล แต่ตามจริงมันเป็นยังเป็นจังหวัดศรีเกษอยู่แม่นบ่พ่อ
จังหวัดศรีสะเกษ
แต่ว่าขึ้นศาลนี่ก็ขึ้นเป็นศาลจังหวัดกันทรลักษ์เนาะแต่มันก็สิอีกบ่โดนคือว่าแหละเนาะ
แดดเดดแล้วเดดเป็นที่สารกันอยู่